สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมนะครับหนุ่มโรงงานวิถีไทยบ้านยุคดิจิตอลนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ ปุ๋ยครับปุ๋ยที่ใส่ ต้น ฟ้าทลายโจรแล้วก็ พืชกินใบชนิดต่างๆนะครับ ที่สามารถ ทำให้พืชเรา งามมากพิเศษก็คือวันนี้ผมจะมาแนะนำให้ ท่านผู้ชมนะครับ ใส่ต้น ฟ้าทลายโจรครับเรามาเตรียมอุปกรณ์ก็จะมีเสียมนะครับหรือว่าจอบก็ได้นะครับแล้วก็นี่ครับพระเอกของเราครับ ก็คือ มูลจิ้งหรีดหรือว่าขี้จิ้งหรีดนะครับ นี่นะครับหลักฐานครับ ของจริงต้องมีซาก ตัวจิ้งหรีดนะครับนี่ครับ เป็นปุ๋ยที่ทำมาจาก พวกกากถั่วเหลือง กากข้าวโพดนะครับแล้วก็ ปลาปน หรือว่ากระดูกปนพวก อันนี้ นะครับ
และอื่นอื่นหลายอย่าง
นะครับ วิธีทำก็คือครับ เราจะเริ่มที่ เราก็จะขุดรอบๆก่อนนะครับ ขุดรอบๆต้นก่อนนะครับ ขุดรอบๆขุดทำไมต้องขุดครับ ขุดรอบๆต้นเพื่อจะให้เวลาเรารดน้ำนะครับ ต้น เวลารดน้ำปุ๋ยเราก็จะไม่ไหลไปที่อื่นนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ขุดรอบอย่างนี้ ปุ๋ยเวลาเรารดน้ำปุ๋ยก็จะไหลหนีไปหมดครับ ก็จะไม่อยู่ในนี่ในรอบๆต้นฟ้าทลายโจรของเรานะครับ
ต้นนี้
ผมใส่มาแล้วรอบนึงครับ เห็นผลดีมากครับเขียวมากครับ คือ ตัวปุ๋ยตัวนี้จะมีพวก ธาตุอาหาร พวกไนโตรเจนค่อนข้างสูงครับสังเกตได้ พื้นจะสีดำเขียวๆเนี่ยครับใช่เลยครับเนี่ยเขียวๆนี่ครับอ่ะ เรามาใส่กันเลยครับ ต้นหนึ่งถ้าเล็กๆเราก็ใส่ประมาณสัก ครึ่งถ้วยนะครับนี่ครับใส่โรยรอบๆนี้ครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็กบเลยนะครับ กบ กบกบ แล้วก็เอาดินกบครับ กบ ต้นนี้ก็เช่นกันครับเดี๋ยวผมจะใส่รอบนี้นะครับ ผมจะใส่ตัว มูลจิ้งหรีดนะครับ หาซากก่อนเดี๋ยวว่าเราขี้โม้นี่ไม่ใช่นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ มูลจิ้งหรีดจริงๆครับก็จะมี เห็นเป็นกากข้าวโพดนะครับ กากข้าวโพดก็มีครับ พวกกากถั่วเหลืองพวก ปลาปงปลาป่นครับนี่ครับ นี่ครับเราจะโรยรอบๆอย่างนี้นะครับนี่ครับวิธีทำง่ายๆครับ นี่ครับโรยเลยนะครับ ใส่แค่ครึ่งครึ่งถ้วยพอครับนี่ครับ จากนั้นก็กบเหมือนเดิมครับกบเหมือนเดิมครับ ใช้ดินกบเหมือนเดิมครับ ครับอันดับสุดท้ายเราก็รดน้ำครับ นี่นะครับ นี่ต้นนี้ผมยังยังไม่เคยใส่นะครับ นี่ครับ ต้นนี้ผมยังไม่เคยใส่มูลจิ้งหรีดนะครับใบก็จะสีออก เหลืองๆหน่อยครับอันนี้ผมใส่ไปแล้วรอบนึงครับ ผมเห็นว่ามันได้ผลดีผมก็เลย แนะนำให้ให้ท่านผู้ชมนะครับดูว่า นี่ผลผลความแตกต่างระหว่าง อ่าอันนี้ยังไม่ใส่นะครับอันนี้ผมใส่ไปแล้วครับ นี่ครับ ชัดเจนว่าเขียวต่างกันจริงๆครับนี่ครับ อันนี้ปลูกได้ ได้หลายน่าจะประมาณสี่สามเดือนสามเดือนได้แล้วครับ อันนี้เพิ่งปลูกยังไม่นานครับเนี่ยตอนนี้ยังปลูกไม่นานอันนี้ปลูกนานแล้ว ผลเห็นชัดนะครับนี่ครับ ได้ผลดีจึงบอกต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดู ต้นกระเพรานะครับแล้วก็แมงลัก ที่ผมใส่ มูลจิ้งหรีดไปนะครับว่า ผลงานของมูลจิ้งหรีดจิ้งหรีดจะ เยี่ยมขนาดไหนครับตามมาดูทางนี้ครับ นี่นะครับ นี่นะครับอันนี้ครับเห็นชัดๆนะครับ นี่ดูลำต้นครับนี่ แมงลักเรานี่ อายุ สองสองปีแล้วนะครับเนี่ย จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ครับ เจอมูลจิ้งหรีดเข้าไปครับ งามมากครับ นี่นะครับ นี่ผมใส่ไปแล้วครับนี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่เห็นเลยครับนี่ นี่ครับนี่ผมใส่ไปแล้ว พร้อมๆกับต้นฟ้าทลายโจรต้นเมื่อกี้นะครับ สุดยอดมากครับปุ๋ยมูลจิ้งหรีดครับเดี๋ยวอันนี้เป็นแมงลักนะครับแมงลัก เดี๋ยวเราจะไปดูอ่า ต้น กระเพรามาตามมาครับ ทางนี้ครับอ่าตามมาดูทางนี้ครับ ครับมาดูครับนี่ อันนี้เป็นต้นกระเพราครับ ผมปลูกได้ประมาณสามปีนะครับอันนี้จะตายแหล่ไม่ตายแหล่แล้วนะครับ นี่ครับ นี่เลยครับดูในหลักฐานครับนี่ครับ ดูชัดๆเลยนะครับ ผมก็เลยลองดูว่า เอา นั้นมันก็คือครับ ปุ๋ยมูลจิ้งหรีดครับอันนี้ครับ นี่เราอันนี้เรายังไม่ใส่นะครับนี่ครับปล่อยขึ้นโลกอย่างนี้นะครับ นี่เราใส่ไปแล้วครับนี่ครับ งามเลยครับ นี่เห็นไหมครับ งามมากครับนี่ครับ อันนี้ใส่ประมาณเดือนกว่าเองนะครับ หน้าหน้า ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่า ปุ๋ยมูลจิ้งหรีดครับ สามารถทำให้ต้นไม้ ที่จะตาย หรือว่า ใกล้จะหมดอายุไขนะครับ กลับมามีชีวิตชีวาแล้วก็งามเขียวได้อีกครั้งนะครับ พืชที่สามครับ ผมพิสูจน์กับพืชที่สามครับ ก็คือ กระชายขาวครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ กระชายขาวผม อันนี้ผมเพิ่งปลูกได้ยังไม่ถึง ยังไม่ไม่ถึงน่าจะประมาณสิบห้าวันครับ นี่ครับ ไนโตรเจนเห็นเห็นครับ นี่เขียวเลยนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ นี่ ธาตุไนโตรเจนเห็นเห็นครับ เขียวมากครับ พื้นดินเขียวนี่แสดงว่า ธาตุไนโตรเจนนี่ เยอะครับ นี่ครับ กระชายขาว อ่า นี่ครับนี่ เดี๋ยวผมจะพามาดูต้น กระชายขาวที่ผมปลูก ไปดูฝั่งนู้นครับ อ่ะมาดูครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมครับมาดูครับนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับนี่ครับ เห็นผลทันทีเลยครับ เห็นผลทันตาครับ อันนี้ นี่ครับ ไม่ได้โม้เหมือนพี่สมรักบอกครับมีได้โม้ครับนี่ครับ ชายขาวนะครับ ไม่น่าเชื่อยังไม่ถึง ยังไม่ถึง นี่ครับ ต้นกะเพราครับ เจอมูลจิ้งหรีดเข้าไปครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ นี่ครับ จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ครับ นี่ครับ ดูดูโคนก็รู้ว่าแก่ขนาดไหนนะครับ เหมือน กลับให้เขามีชีวิตชีวาอีกครั้งครับ พอโดน ปุ๋ยมูลจิ้งหรีดเข้าไปครับ อันนี้ อันนี้ใช้วิธีโรยครับ นี่ครับ ยังเห็นเห็นเป็นเป็นกากปุ๋ยอยู่เลยครับนี่ครับ พื้นจะดินจะเป็นสีเขียวเลยนะครับนี่ นี่ครับ ไนโตรเจนเดินดีมากครับ ช่วยราก โดนน่าจะผมว่าน่าจะ ราก กระจุยกระจายครับ สูตรกระจุยกระจายครับนี่ครับ นี่ครับ มาดูเลยครับนี่ นี่ครับ เขียวดีมากครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ มาดูใกล้ๆก็ได้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เขียวเลยนะครับ นี่ อันนี้ใช้วิธีโรยเฉยๆ ได้ผลดีมากครับ โอเคครับ อ่า ท่านผู้ชม ท่านไหนครับ ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ครับ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ